ตรงนี้อื้อเลย ใช่
เราถึงก่อนเราถึงก่อน
ยัดละตีหนึ่งเอ้ยเราถึงก่อนไม่ยัดละ มันยัดกันเหรอ
ไม่
Picked an upgrade, friends. Look out, world.
เฮ้ย
I'm leveled up and ready to
ผมเจอใครก็ไม่รู้อะทุกคน
AFK
ลองขวาขวามาขวามาขวามานั่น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 
เจอซ้ายก็มี
ขวามี
เกือบตายนะตอนนี้ ความมี
Sending an arc star. Set to frag. Busted a buster shield.
แตก ตัวข้างหน้า
Reloading. Reloading.
ระวังระวังเน็ต อุ้ยเกือบโดน
Protector keeping you safe. Reinforcing my shield.
ไม่ได้ มันจะมาเอาวอลคีเหมือนกันมั้งหรือทรง ข้างหลังเรามีที่หนึ่งใช่ไหมตรงลาวา
เราเป็นสองตีแต่คิดว่า
My mobile shield. Gonna take a
เข้าใจเลย
Frag out. Reloading. Hostile over there.
70
Busted a
ขาดไปดูนะดูนะ70มันโดน
ออกขวาไป
มันโดนหลังมันโดนหลังมันโดนหลัง
หลังเข้านะ
My shield.
เอาเลยเพื่อนๆเอาเลย
ขวาขวามาขวามาใกล้ๆเลย
โดนหลังยิงเหมือนกัน
Reloading. Got some extra supplies for us.
โดนคริปโตซ้ายขวาเลยมันโดนเข้าซ้ายขวาเลย
ที่ขวาหายไปแล้ว
โดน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 
ขวาขวาขวามาขวามา ขวาเขาขวาขวาน็อกก่อนน็อกดันขวาได้ปะ
สวยสวยสวยนี่เป็นช่วยเพื่อนก่อน
น้องหนึ่งน้องหนึ่งไปหมดไปหมดไปที่
ขวานะขวานะน็อกหนึ่ง
โอเคโอเคกำลังตามกำลังตาม
ตอนนี้เหลือ
ไม่เห็นอ่ะ
พลาดโดนไปนู่นตัวเดียว บัตรฮาน็อกอยู่ข้างใน
ไปรุดไหม ยังไงยังไง
ผม
เนี่ยนะ
เอสามสองหนึ่งแล้วไล่นะ
เดียว
แม่งลงไปก่อน
Frag out. I am taking fire, friends. Frag out.
ปีนไม่ได้
60 60โดนระเบิดสิอีกสี่ damage หลังหลังไอ้เหี้ยอีกที่หนึ่ง โอ้โห ดิ้นว่ะทางไหนดิ
Protective keeping you safe.
ไปนี่ไหมสลิงปะ
Right here.
ไม่มีไม่มีไม่มีสลิง90
Enemy shield busted.
ต้องออกคนนี้ต้องออกคนนี้ต้องออกคนนี้
ได้ได้ได้มาได้ ออกละออกละ โอเครอดปะ10ได้ผม10ได้
ผม
ว้าวโอเค
โลมากเลยตอนนี้120
ข้างหน้า สวยสวยสวย ปั๊มนะ ปั๊มนะ
ทำอะไรบ้างเลยผมใส่นะฮะ สองรับลูก
สวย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 
สวย มินขวาตัวนึง
ขาดจำไปแล้ว
โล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  อีกตี
ขาดอีกทีหนึ่งจำไปแล้วผมมีชุบทองมีชุบทองเอาให้ ทองดอก
ผัดแพ็คไม่ผัดแต่แพ็ค
เข้าวงไหม
ตามเลือด
จะขึ้นน้ำพุจะขึ้นน้ำพุ ในบ้านในบ้าน
มีได้นะ
ครบตี้ครบตี้ครบตี้ไม่ใช่ตัวเดียว
ราคาราคา บนราคา เห็นละราคาตอนนี้
บ้านไหนเอาเห็นแล้วละ
บ้านผม
สองตัวสองตัวสองตัวบ้าน
โดน burn โดน burn
ที่แปดขาด
ขวาขวา
เราจะน็อกนัดเดียว
เอ้ยซิปเกือบตายเอง
โลบ้าอยู่ในบ้านระวังโลบ้าในบ้าน
ผมปั๊ม
อะไร
อารมณ์
ใช่ใช่
สอง
ผมปั๊มนะผมปั๊มนะ
โอ้โดนตีใหม่เหรอวะ
ผีอยู่ข้างบ้าน
โลบ้าตีใหม่โลบ้าตีใหม่มา
โอเคโอเค
มีโดนหนี
ดีมา
ก็ผีตีเหรอตีขาดสีแดง แล้วสองตัว มีโลบ้าตีใหม่อยู่ฝั่งนึง
โรบาที่ใหม่จะน็อกเดี๋ยวจะน็อกเลยโรบาที่ใหม่
มาใช่ไหม
ตัวกี่ตัว ที่นี่ซิปออกไปแล้ว
มันสลิงขึ้นไปอะ
Picked an upgrade, friends.
เม็ดในบ้านอันนึง เม็ดที่ในบ้านอันนึง ไอ้ที่นี้มันออกไปไหนแล้ววะ
โรบาตายที่ใหม่
ตัวเดียว ไอ้ตีนี้ขึ้นซ้ายเรานะ
เมดผมเยอะมากเลยมีอ่ะ
เฮ้ยผมอยากได้ตี้เนี้ยผมอยากได้ตี้เนี้ยผมมาหลีตี้นี้
ผมปั๊มไปหนึ่งได้ปะขอปั๊มไปหนึ่ง
ปั๊ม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 
ไม่ได้
มีอีแบกอีกอันหนึ่งไงในกล่อง
ผมจะเอาตี้เนี้ย มีการวงเหรอ
แต่ลายกระสุนจะหมดแล้ว ติด
Arc Star.
ไม่ปักผมปัก ปักได้ไงน็อกน็อกสอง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 
แตกแตกแตกล้ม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 
That enemy shield. I downed more than one.
เราจะผ่าน
เลือดเลือดเลือด เขาเลยเขาเลยผมมองให้
ในบ้านเหรอ
ข้างนอกกัน
The ring is close. Less than a minute. I killed
ยังไม่เจอแต่เราจะโดดเข้าไปในบ้าน
หาไม่เจอตอนนั้น หาไม่เจออีกตัวหนึ่งไปไหนไม่รู้
เออสามกล่องสักทีดิ ไอ้ข้างหน้าซิปฝั่งนู้นอะ บอกผีผีผี
Grappling.
เจอแล้วสองตัวสองตัว ทีนี้
น็อก
ไม่ใช่
ระวังหลังระวังหลัง
Killer kill.
ขอแผ่นได้ปะ
ได้ยินเสียงข้างล่างได้ยินเสียงข้างล่าง
ไม่ใช่
เจ็บ
Reloading.
ไม่ต้องตามนะ
โอเค
จะเสียโพ
Moving, friends.
เอาบ้านสักหลังป่ะเรา
เที่ยอยู่บนหลังคาเพิ่งกลับลงไปบ้าน
วงในอยู่นี่ปะ
เฮ้ยผมขอโทษว่ะผมมันจะน็อก
เฮ้ยผมถูกไม่ได้ ยิงให้ยิงให้ รออยู่รออยู่
ยิงไม่โดน
รออยู่รออยู่ ฟิวจะล้มฟิวจะล้ม
โอเค
ให้เสียมจะฟิวเสีย ใส่อย่างเงี้ยโคตรเจ็บเลย
ข้างบนเจ็บ
จะไปบ้านเลย
กลับมาได้ปะนั้น
ได้ ไม่มีคนค้าข้างหลังอะ ข้างหลัง
ไม่แล้วใช่ใช่ตีหนึ่งโนเนมอะ
โอเค โบกี้ก็ดีนะเพื่อน
The map says not all of us are inside the next
เดี๋ยวว่าตรงนั้นยังเล่นได้อยู่โบกี้เดี๋ยวโบกี้ในวง
Let's go this way.
ระวังแค่หลังเพราะข้างหน้ายิงกันอยู่
กระสุน ยิงตี้ข้างหลังไปปะล่ะ
ใช่ต้องยิงหลังกัน
Target over there.
เฮ้ยหลังดันนะ หน้าผมตัว
60 ตัวหนึ่ง40ตัวหนึ่ง
ฟิวหน้าผม ช่วยหน่อยดิ
หาไม่เจอ
นี่
มุมปิดผมยิงไม่ได้
มันยิงไม่อยู่
คันเดียวดัน
ฟิวโอ้โหล้มสวยสวยสวย
ที่โดน
เหลือคอนโดอ่ะ
มีตรงนี้อีกคนหนึ่ง
ดันยิงหลังคอนโดให้หน่อยดิ
ดูน็อกตัวท้ายตัวนี้
สวยสวยนั่นแก๊ปมาผม แก๊ปมาดึงผมก่อนนะ
อ้าว
แบต
หน้าผมเลย จะตายแล้ว
ระวังหลังนะ มินดึงผมได้ปะ
ตายยังไม่โดน
สวยสวยสวย
ปั๊มนะ ผมโดน เพื่อน
หลังโล่ผม
งั้นไอ้เหี้ยยังไม่โดนเลยสัตว์
ปั๊ม เข้าโบกี้ปะ
Let's move that way.
แป๊บนึงตีนี้ดันอยู่เนี่ยเราไปโบกี้โดนยิงอ่ะ
โล40 50
Giving my shields a recharge.
มาแล้ว
มีสลิงปะ
ผีเจ็บ
ดันซ้ายมันดันซ้ายมิน
มีสลิงโอ้โหลิงพลาด
ดันตัวเดียว
ตัวดอกไป
ผีเจ็บเมื่อกี้
Recharging shield.
ผมช่วย
เขาลงสองตัว ตัวเดียวข้างหลัง
สวย
มันเสียงฉี่ไอ้สัตว์
โบกี้มีคนนะ
Ultimate accelerant here.
โอเค
ไล่โบกี้กันดีกว่า
มา
Frag out.
ไปหวานแล้วหวานแล้วโบกี้ได้หวานแล้ว
ข้างหน้าขวามือ ที่ตรงขวา
ปั๊มผมปั๊ม
โอเค
ข้างล่าง
ฟิวน็อก
เลือดผมสวยสวยสวยตัวเดียว
ไม่เห็นเล่นเลย
Took out an enemy.
เสีย101เสีย101 180ตัวนึง ล้มตัวเดียวสุดท้าย
เล่นกันเลย
สวย ไม่บอกแล้วว่าถ้าตานี้นิวคาสเซิลได้แชมป์ต้องลงคลิปนะ
ได้ โอเคเพราะว่าเพื่อนบอกว่าเอ้ยตอนนี้ก็เส้นได้แชมป์ลงคลิปไปด้วยใช่ จัดไป
ลงเดียวเท่ากับ
มีปะใช่
ไต่กับฟิวคนเดียวคนเดียว
ใช่ โอเค
เอา
คนเดียวจริงเหรอ
มันหน่อย 60เนี่ยกำลังขึ้นไปเนี่ย
น็อกหนึ่ง
สวยครับ อ้าวทำไมคนเดียวมีน็อกหนึ่งแล้วก็มีน็อกหนึ่ง
นั่นดิ แต่มันยังไม่ซ้ำ
ไอ้เหี้ยสองตี้สองตี้เพื่อน
น็อก
เนี่ยคนเดียว
มีอีกสองตัวมีอีกสองตัว
Don't worry, I'm here.
เดี๋ยวเป็นสโมองให้
ไกลหรือใกล้
ใช่มันน็อกหนึ่งมันน็อกหนึ่ง
เหมือนได้ยินเสียงชุบเหมือนได้ยินเสียงชุบ
จบแล้วเป็นตี้
เออ
มันชุบแล้วถอยมา
หมอ บอก
ออกเลยใช่ไหม
ผมว่าเราสู้ได้นะมันเกาะขาว เราปั๊ม
จะฆ่า
ผม
เรา
หน่อย
ขาวเหมือนกันผมขาวเหมือนกัน
หาของ
ผมขาวเหมือนกันนะเพื่อนอย่าลืมนะ
เสียงมันจากตรงไหนเอ่ย เสียงจากตรงไหนไม่รู้นะที่รู้คือจะฆ่าเสียง
ข้างบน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 
โดนไป 38
ไปรอดไปรอดไปโอเค
โอ้ว้าว
Giving my shields a
สมองปิดหมด
ปั๊มปั๊ม
ตรงนี้
วิผ่านชิดผ่านแรง
เปลี่ยนมันเปลี่ยน
ห้าติตัวหนึ่ง จะน็อกหนึ่ง
ใช่ครับ ระเบิดผมมาอาร์คอะ
เฮ้ยระเบิดเยอะจัง ล้มหนึ่งนะ
ปั๊ม ยังแค่จะน็อกเฉย
เจ็บอีกหนึ่ง ขาดไปครับ
ครับ
ก็ขาดไปที่เขาขาดที่
ถอยไปนู่นถอยไปนู่น ดันเข้าบ้านเลย
โอ้ยมีชิลเหรอ
หน้าผมหน้าผมหน้าผมตัวนึง
จะน็อกหนึ่ง
น็อกหนึ่ง
เหลือหนึ่งคนหนึ่งเหลือหนึ่งคนหนึ่ง
ล้มล้ม
หมอ จะตายป่ะผม reload หมอน็อกตัวท้าย
อุ้ยผมร่วง เอ็นเหลือนิดนึง เอาไป
Company people.
ไปในปั๊มก่อน
Fire on the enemy. Enemy taken
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหน้าประตู
โดยหน่อย
เฟลโลอยู่
แค่นั้นแหละ
เออมาดิชุบชุบชุบมาได้
พี่ต้องกลัวนะพี่เข้าไปน็อกมันซ้ำเนี่ย
เพื่อนอยู่นู่นเพื่อนอยู่นู่น อ๋อสองตี้สองตี้มันมองกันอยู่
ยิงได้ยิงได้ยิงได้
ผมไม่ยิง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 นี่ตรงนี้อีกตี้หนึ่งมันมองอยู่มันมองอยู่
โอเค โอเคโอเคอย่าเพิ่งยิง
มันรับรู้ไหม
รอ
มันน่าจะได้ยินปะใครเสียงใครซิบ
ไม่ได้ยิงไม่ได้มองไออีกตี้นึงไงอยู่ขวามันมามอง
Ring isn't
โอเคโอเค
สามตัวเลยเห็นป่ะเห็นป่ะมันมองอยู่มันมองอยู่
โอ้ซีซีซี
เอาเลยเอาเลยป่ะหนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สองสาม
นัดเดียวจริงๆสวย ซ้ำได้ซ้ำได้ ระเบิดฟังเข้าไปฟังเข้าไปเยอะระเบิด
ตาย
ขวาลงไปแล้วเหลือสองตัว ล่าเลยไหมล่ะ
ดันเลยดันเลย
วิ่งไปนู่นแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว
อ๋อมันถอยเลยนี่หว่ามันไม่เอาเลย
ไม่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปงมศพให้นะ
หาระเบิดหน่อยระเบิดโอ้ยระเบิดเยอะไอ้นี่ระเบิดเยอะ
อันนี้พี่ฮะอ้าว
ไปเก็บให้เก็บให้
พี่รู้ป่ะเมื่อกี้พี่นับหนึ่งคือพี่ยิงไปแล้วอะ
มันไปทางนี้สอง เหรอ
โอ้ย Sentinel ลั่นผมขวามือ
เฮ้ย
อู้ฮิวเลยนะ
บ้านไหมเดี๋ยวหลังมาเข้าบ้านเข้าบ้าน
มันมีสโมกเหมือนกันนะ
เข้าบ้านไหมทุกคนเดี๋ยวหลังมา
เกาะฟ้าเกาะฟ้าเกาะฟ้า
โอเคโอเค
เขาดูแบบห้าวมากเอาดิเอาดิ
ปั๊มแป๊บ
โดน40มีมาชิดสองตัวไลฟ์ไฟปั๊มอยู่นี่ไลฟ์ไฟ ไลฟ์ไฟโดนไป40
น่าตายหก
โอ้โหเยี่ยมวิ่งโคตรโล่งผมยิงไม่ตาย
สวย
สิบไปละ12ตัวเข้าเลือดเข้าเลือดอันนี้จะตายเข้าเลือด80เข้าเลือด80อีกแค่นัดเดียวนัดเดียว
มีตัวช้ามีตัวช้า
นัดเดียวเลย เข้าเลือด80ตัวหนึ่งตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
ไลฟ์ไฟไลฟ์ไฟ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเกาะเกือบแตก มาดูอีกทีนี่ข้างหน้าเลย ประตูนี้ประตูนี้
ตีมัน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 
ขวามือ น็อกน็อกน็อกสวยครับ
บางน็อกใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่บังบังบัง
มัน
น็อกสองเหลือตัวเดียวเหลือไลฟ์ไฟตัวเดียว
โอเค ข้างล่างข้างล่างได้ยินเสียงข้างล่าง ชุบเพื่อน น็อก คนไหนวะ ได้ชุบตัวเองได้
มา
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เทอร์โบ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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมไม่
ทองทองทอง
เล่น ดับดับดับเก็บเลยเก็บเลยคุณเก็บเลยถูกต้องเพราะว่าหลายๆมีแล้ว
ผมมีแล้วผมมีแล้ว
อ๋อ3อันเลยเหรอสโมอีกรอบได้ปะ
ได้ได้ได้สโมกอยู่
โอเค ว้าวสโมหนึ่งที่ Terminal ไล่มา จาก Terminal นี่ไงชิดแล้วเนี่ย
โอ้โหทางนี้สาม คิดแล้วเหรอ
ชิดแล้ว
อืมพี่ชิด
งั้นผมเล่นบ้านมันเลยนะ
นี่ไงรั้วนี้รั้วนี้รั้วนี้ รั้วนอกรั้วนอกกำลังวิ่งเข้าบ้าน เฮ้ยไม่มันวิ่งขึ้นข้างบนอ่ะ มันเรียก airdrop แล้วมันก็ไปไหนแล้ววะ
อยู่ตรง airdrop ตัวนึง
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตัวนึง กับฟ้ากับฟ้าเขาเลือดเกือบตายอ่ะเกือบตายอ่ะเพื่อน เข้าไปเลือด20
ไลฟ์ปลายเกาะและลายซ้ายตัวเดียว
เจ็บเจ็บหลังกล้อง
มี
หลังกล้องนี้ใกล้หลังกล้องนี้ใกล้ โดนระเบิดวาร์ปหนี
ดาบหนีมันดาบหนี
ตัวเดียวปะ ไม่เอาเดี๋ยว
ไม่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 
ไม่เอาไม่เอาผมกลัวตายไม่กล้าไป
โดนไป 40ถ้าจะเอาตัวนี้ดีกว่าไลฟ์ไลน์
ได้ครับได้
เดี๋ยวโฟกัสมัน
โฟกัสด้านล่างข้างบนใช่ไหม มันวงดิตรงเนี้ยวงปะ
ใช่ใช่ เห็นมันวิ่งออกไปอ่ะไม่ชัวร์ว่าไปไหน
เละไม่วงไม่วง
คนเดียวไหม
ไม่แน่ใจ ผมไม่ได้ดูไม่ได้มอง ทำไมนอกยิงกัน ฝั่งนี้นัวมาก โอ้โหยิงโคตรฟรีอ่ะเนี่ย
ไอ้นี่ไงนี่ไงอยู่นี่ไงไลฟ์ไลน์อ่ะ
อันนี้เอาได้อันนี้เอาได้
จะน็อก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 เดี๋ยวยัดระเบิดไปเดี๋ยวระเบิดไป ยัดไปแล้วยัดไปแล้ว
เอ้ยยังไม่โดนสวย
มามามา ออกมาอีกที่นึงยิงมา
ทั้งตี้ทั้งตี้
ออกอยู่ออกอยู่ออกอยู่
สมองให้อยู่สมองให้อยู่
อู้หู อู้พี่แรงเลย what the fuck
สวยครับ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 ผมปั๊มขอ4 วิ ขวามาขวามาไกลๆนู่น 60 75
ปั๊มปั๊มผมปั๊ม
เจ็บเจ็บ สุก้าตาย
ฟิลชิด ไม่มีสโมกนะ
ไม่
โอ้ ปั๊มนะปั๊มนะ
ไม่ไปชุบตัวเอง
ลอยมันลอย
จะน็อกจะน็อกจะน็อกจะล็อกไอตัวลอยอ่ะจะน็อก
จะอีกหนึ่งจะน็อกจะน็อก
ผมปั๊มผมปั๊ม
ปั๊มเลยปั๊มเลยผมปั๊มด้วย ขวายิงกันเหมือนกันไกลๆ
โอ้มุมผมไม่ดีเลย
โอ้โหมุมผมมันได้อยู่แหละแต่ว่าแม่งยิงแรงชิบหายเลย
เฮ้ยมันยัดลงมาลงมาลงมา
ลงละลงละ เข้าบ้านเลย
ถ้ามันระยะประชิดอยู่
โอเค
ซองอยู่
ไม่วงว่ะต้องขยับนิดหน่อย อ๋อนี่ตรงนี้วง อ๋อเสียทหารไปหนึ่งนายว่ะ
มันโดนเนี่ยมันโดนเนี่ย
บ้านขวามีคน
มันโดนหลายทางมันโดนหลายทางเลย
สามารถปะ
น่าจะตาย101กอกระแตกข้างบน
นี่ไอ้ข้างบนใช่ปะไอ้มันโดนยิงมันโดนยิง
เฮฟวี่หมดอะ เฮฟวี่เหลือ 50
มานี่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 80 80
ขอบครับแล้วผมไปเก็บซูปะ จะตายแล้ววะ
เอาปะลุมลุมไหมลุมไหมลุมไหม
ข้างบนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ได้แต่ผมระเบิดก่อนผมระเบิดทีนึง
มามามา
พี่อยากทำไมวะ ไหนอะ ดับเหรอ โอเค โอ้อย่าพึ่งฝั่งนู้นอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งผมปั๊มผมโดนยิงสกัด มีคนวิ่งใต้บ้านผม ระวังระวังมีคน อยู่คนนอกอยู่นอกบ้านอยู่นอกบ้านได้ยินเสียงนอกบ้าน
ผมลองเล่นชั้นล่างอ่ะ ได้ยินปะ
90 95ตัวหนึ่ง
ฮัลโหล
ฮะ โอเคโอเคเดี๋ยวผมเล่นจำนวน
โอเคโอเค
มันทัดกัน
ครับบังกะลอมันฆ่าเลด
โอ้ว้าว นี่มีสิทธิ์ตัวนี้แรงมากเลยหลายรอบแล้ว สอง
บนหัวผมตัวนึง
โอ้โหยังไม่โดนเลยเสียดาย ไม่น่าจะน็อกเยอะ บ้านตรงข้ามบ้านตรงข้าม drop สามเลยเมื่อกี้ drop ใส่ใครไม่รู้
ข้างบนยังอยู่ตัวหนึ่งไลฟ์ไลน์ ถ้าไม่ใช่นี่หว่าตัวอะไรวะนะ
น็อกน็อกตามได้ปะ ประตูบ้านประตูบ้าน ขึ้นบ้านปะ โอเคไม่ต้องขึ้นละถ้าซ้ำแล้ว แต่ถ้าเกิดมันขึ้นมาบนหลังคาเราไม่มีที่เล่นนะเนี่ย <laughs> ใช่ ขึ้นไปเลยปะ
แต่ผมว่าเราได้นะ
ได้อยู่นะ
มีตัวอยู่มีตัวอยู่มีตัวอยู่
โอเค มา
มันย่องอยู่ใต้เท้าผมเนี่ย
It's zipline time.
อยู่นี่เลย ขึ้นมาขึ้นมา ปั๊มให้ปั๊ม
Shields are
โอเค
79 80
ต้องพังประตูนี้ไอ้เหี้ยประตูนี้ไม่ดีพังออกไปเลยโดน burn โดน burn แต่ผมขึ้นดูทางขึ้นทางนี้
ยิงกันยิง เฮ้ยมันชุบมันชุบ
ระวังหลังระวังหลัง
ผมไม่ปิดนะไม่ไหวละ
ไปด้วยไปด้วย
Great. The ring is close. Less than a minute.
เพื่อน
โอ้ยตัว
ชุบได้ไหม ผมชุบได้ไหม
ไม่ได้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  แต่มันเหลือตัวเดียวตีเนี้ย
Crafting. 1 minute, friends.
เดี๋ยวผมหา
ไลฟ์ไฟมันร่วงอยู่นี่ไม่เป็นไรมันอยู่นี่
ที่ชุบเดี๋ยวผมหาที่ชุบ
The ring is nearby.
ถ้าชุบได้ก็คือต้องมาฆ่ามันมองอยู่
ไม่มีที่ชุบป่ะ ผมไม่มีป่ะเพื่อน
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยผมพลาดเอง
เฮ้ย โอเค
หืม
Recharging shield. Only 10.
โอเค
<laughs> เฮ้ยต้อง6 คิว